ทดลองปั๊มสองนิ้วนะครับ กับแผงโซลาร์เซลล์สองแผง เป็นแผงมือสองนะครับ อันนี้ไม่มีไฟบ้านนะครับ ก็ต่อท่อลงไป เซตเดียวครับวันนี้สี่เมตร สองนิ้วแล้วก็ ความสูงก็ประมาณ สองเมตรครึ่งประมาณนี้นะครับด้วยแผงโซลาร์เซลล์สองแผงครับ เป็นแผง มือสองครับเนี่ยอยู่หลังคารถ วันนี้ใช้สองแผงครับ สามร้อยวัตต์มือสอง เวลาก็ประมาณบ่ายโมงนะครับ แดดก็แจ่มดี ตอนแรกว่าจะเอาสักสี่แผงครับ ซื้อมาสี่แผง ใช้สองแผงก่อน สองแผงก็โอเคอยู่นะครับ ความสูงก็ได้นะ ความสูงความแรงก็ได้นะครับ สองนิ้ว ดูครับความแรงประมาณนี้แหละครับ ก็ถือว่าได้ครับ ตอนนี้สองแผงไม่มีไฟบ้านเลยนะครับ กินกระแสอยู่ที่ สี่แอมป์ครับ